พาจินตนาอาบน้ำตอนเช้าค่ะ ล้าง ทีก็มาถ่ายอยู่กับพี่ เปิดประตูห้อง เปิด เปิดตรงนี้ เข้ามาในห้องนะคะเพื่อจะพาแขกมาอาบน้ำในห้องนะคะเรายังไม่มีสถานที่อาบน้ำเป็นของเรานะคะเราก็เลยใช้สถานที่ของ มูลนิธินะคะมูลนิธิของ คนพิการนะคะ เดี๋ยวเราจะสระผมด้วยนะคะวันนี้ ค่ะ อันนี้เราก็จะเป็นรถอาบน้ำนะคะ อาบน้ำต้องมีรถนะคะ อันนี้รถเบนซ์ค่ะรถอาบน้ำ ไอ้มันไม่มีไฟเหรอ มันจะได้สว่างโอเค ค่ะ อันนี้ห้องน้ำผู้พิการนะคะก็จะมีราวจับ อันนี้ถือว่าสร้างได้ถูกต้องนะคะตามหลักการของคนพิการนะห้องน้ำสะดวกค่ะมีราวจับนะคะ ก๊อกก็ต้องไม่สูงเกินเห็นไหมคะฝักบัวสูงเกินแล้วก็จะหยิบไม่ถึงเอาค่ะ เอาเข้ามาใกล้หน่อยนะคะจะได้อุ้มมาเข้ามาเลยค่ะ ก็จะอุ้มน้องนะคะ อุ้มจินตนาชื่อเล่นชื่อแขกนะคะ ไม่ใช่น้องนะคะนี่อายุ30 กว่าแล้วค่ะ <laughs> เอาละค่ะนะคะ ครูมดก็จะอุ้มอย่างเงี้ยค่ะเราไม่มี PA นะคะ อุ้มค่ะอุ้มน้องนะคะโอ
ครับ ครับ
เค ค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเก็บรถก่อนนะคะ อันนี้ถอดเสื้อผ้าแล้วไม่ถ่ายแล้วนะ
ครับ
ค่ะ หลังจากนั้นก็เก็บรถวีลแชร์ของน้องก่อนนะคะ เอาละขั้นตอนต่อไปเราอ่านนะคะ
อ่ะ
น่ารักมาก
ทำอะไรครับบอกเลยครับ
เดี๋ยวเราก็ จะเปลี่ยนเสื้อผ้าให้น้องนะคะเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็อาบแล้ววันนี้เราจะสระผมให้น้องด้วยค่ะ ครูมดจะสระผมให้น้องด้วยนะคะไปปิดตู้ก่อนนะคะ เดี๋ยวโป๊ค่ะ ฮัลโหล เสร็จแล้วค่ะ น้องอาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ขั้นตอนต่อไปค่ะนะคะ เราก็จะมาเอารถเข็นของน้องเข้ามาใกล้ๆนะคะ เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องยกไก่นะคะ อันนี้ค่ะนะคะ เสร็จแล้วก็ จับเบาะน้อง นะคะ เพราะน้องนั่ง ต้องใช้เบาะรองก้นค่ะ ไม่งั้นระหว่างวันแล้วเจ็บก้นอาจจะมีแผลกดทับได้นะคะ นะคะ กดเลยค่ะ กดเยอะๆ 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 กดเยอะๆใช่ไหมคะ ได้นะคะ โอเค วางเบาะให้น้องค่ะนะคะ อันนี้ทิ้งนะคะขยะ พอวางเบาะเสร็จแล้วเนี่ย เราก็อุ้มน้องขึ้นรถค่ะ นะคะ อันนี้อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วสะอาดแล้ว นะคะสระผมด้วยค่ะวันนี้ ฮะ น้ำหยดอะไร
หยุดของ
อ๋อเหรอ น้ำ
ไม่ได้เอาผ้ามา
ไม่เป็นไร น้ำหยดคอน้องค่ะสระผม อ๋อนี่พันไว้ก่อนค่ะ เธอพันผ้าพันคอก็สวยนะเนี่ย จินตนา นี่เธอผ้าพันคอสวยอะการน้ำหยด อุ้มค่ะ นะคะ อุ้มน้องขึ้นรถนะคะ
เอาพูดได้เลยครับ
อาบน้ำมาแล้วขั้นตอนนะคะ เราก็มาไดร์ผมให้จินตนานะคะ อันนี้ทำสวยให้ค่ะ เป่าผมให้แห้งค่ะนะคะ อันนี้ออกมาจากห้องน้ำแล้วนะสระผมมา ผมหอมจ้ะค่ะ แม่นางผมหอมนะคะ สวยงามแล้วค่ะ ผมหนามาก ผมสวยด้วยค่ะ เพราะน้อง จินตนาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะคะ หวีผมให้ตัวเองไม่ได้นะคะ พอเป่าแห้งแล้วเนี่ย เราก็หวี มัดให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้ผมสวยมากเลย ผมดำผมหอมแล้วค่ะนะคะ หนามากเลยนะคะ ก็หวีเก็บให้เรียบร้อยนะคะ มัดผมแล้วสวยค่ะ รูปหน้าของดาว รูปหน้าของจินตนา ถ้าเรากำลังเรียนในเรื่องของตัวเลขกันนะคะ ก็จะเป็นดาวจันทร์ ดาวจันทร์ก็จะมีดวงตาที่สวยงามในใบหน้าของจินตนา พอรวบผมขึ้นแล้วเนี่ยโหงวเฮ้งเป็นไง บรรเจิด สวยงามค่ะ สวยงามนะคะ เสร็จแล้วก็ เอายางมัดเลยค่ะนะคะ เนี่ยค่ะ ผู้ช่วยเหลือต้องดูแลนะคะ จินตนาไม่ใช่คนป่วยนะคะ อย่าใช้คำว่าป่วย จินตนาเป็นผู้พิการ พิการทางร่างกายนะคะ ที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ เพราะฉะนั้นจำเป็นต้องมี ผู้ช่วยเหลือนะคะ เราเรียกว่า PA นะคะ ไม่ว่าจะอาบน้ำนะคะ ใส่เสื้อผ้า จินตนาไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ ครูมดก็เลยช่วยจินตนา นะคะ เราก็
ผมหนามากเลยสวยจังเลยผม
ยางมาถักเปียเล็กๆน้อยๆนะคะ พอนะคะ ขอบคุณมากนะคะ จินตนาที่พา ร่างพาตัวเองมาให้ครูมดได้ทำความดีแต่ละวันนะคะ อันนี้ในเรื่องของจิตอาสานะคะ ถ้าใครสนใจอยากจะมาเป็นจิตอาสาเหมือนครูมด จิตอาสานั้นไม่ได้มีค่าตอบแทนใดๆทั้งสิ้นนะคะ ทำด้วยใจค่ะ ทำให้เราอยู่กันในสังคมนี้เนาะ ทำให้สังคมนั้นน่าอยู่ แล้วก็ แขนขาเราใช้ได้ เราก็แบ่งแขนขาเรามาช่วย เพื่อนๆนะคะ ที่ไม่มีโอกาสใช้แขนขาได้อย่างเรานะคะ สวยงามยังคะ กิ๊บเก๋ค่ะ เห็นไหมคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โอเค จบแล้ว บ๊ายบาย จินตนาสวยแล้วค่ะ โอเค